พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เปิดบ้านต้อนรับคณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนบ้านสวนสมบูรณ์อำเภอละแม จังหวัดชุมพรค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านพรผู้สร้างแล้ว น้องๆ ก็จะได้พบกับวิทยากร และพี่เลี้ยงที่มายืนรอต้อนรับน้องๆ อยู่หน้าบ้านพรผู้สร้างค่ะ และสำหรับน้องๆ ที่เข้ามายังภายในของบ้านพรผู้สร้างแล้ว ก็มายืนต่อแถวให้เรียบร้อย รอรับน้ำกันคนละ1ขวด ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมอย่างเป็นทางการ ที่อาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้างค่ะ ระหว่างทางที่พวกเรากำลังเดินไปที่อาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง ก็มีวิวธรรมชาติต่างๆ ให้น้องๆได้ผ่อนคลาย และได้ชื่นตาชื่นใจกับบรรยากาศชิลๆของบ้านพรผู้สร้างค่ะ เราเดินทางมากันถึงอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้างแล้วนะคะ ขอเชิญน้องๆทุกคนเข้าไปยังด้านในอาคารกันได้เลยค่ะ เพราะพี่ๆได้เตรียมเก้าอี้เอาไว้ให้น้องๆเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ภายในอาคารอเนกประสงค์ นอกจากเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการแล้ว น้องๆยังได้ทำความรู้จักกับวิทยากรและพี่เลี้ยงที่จะมาดูแลน้องๆในวันนี้ด้วยค่ะทำความรู้จักกันไปแล้วเรียบร้อย ได้เวลาออกเดินทาง ไปเรียนรู้และเยี่ยมชมฐานกิจกรรมต่างๆ ของบ้านพรผู้สร้างกันเลย เราจะเริ่มต้นกันที่สวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งผักชนิดแรกที่เราจะให้น้องๆ มาเยี่ยมชมกันในวันนี้ นั่นก็คือถั่วขอค่ะ นอกจากถั่วขอแล้วใกล้ๆก็ยังเป็นซุ้มเสาวรสด้วยนะคะ ภายในสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารบ้านพรผู้สร้าง นอกจากจะปลูกผักแล้ว เรายังปลูกผลไม้ และใช้ประโยชน์จากพืชที่เราปลูก อย่างเสาวรสนี้ นอกจากจะได้ทานผลแล้ว เราก็ยังได้ร่มเงาจากการทำซุ้มครอบบริเวณทางเดินด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อมา เราจะพาน้องๆมาชมตะขบยักษ์ค่ะ ย้ำว่านี่คือตะขบนะคะ ไม่ใช่มะขามป้อมค่ะ เราออกเดินทางกันต่อเลยนะคะเพราะฐานกิจกรรมต่อมา นั่นก็คือฐานการทำปุ๋ยหมักของบ้านพรผู้สร้าง เริ่มกันด้วยปุ๋ยหมักเศษอาหาร ที่เป็นปุ๋ยหมักง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ แล้วมาต่อด้วยปุ๋ยหมักโบกาชิ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ถูกพัฒนาให้มีคุณภาพสูงมากขึ้น นอกจากนี้วิทยากรยังสอนวิธีการเช็คปุ๋ย หลังจากนั้นก็มาล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วไปให้อาหารปลากันต่อค่ะ ให้อาหารปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกเดินทางต่อ ไปยังแปลงผักกูดของบ้านพรผู้สร้าง เพื่อให้น้องๆ ได้ทดลองชิมผักกูดสดๆ จากต้น แล้วออกเดินทางต่อไปยังซุ้มองุ่นของบ้านพรผู้สร้าง กิจกรรมของเราก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะน้องๆ ยังจะได้ไปเก็บไข่เป็ดและไข่ไก่ ในเล้าเป็ดและเล้าไก่อารมณ์ดีของบ้านพรผู้สร้างค่ะ เข้ามาแล้วก็ต้องมาสัมผัสกับน้องไก่ให้คุ้นชินกันก่อนนะคะ เพราะกิจกรรมต่อมาเราจะไปเก็บไข่ไก่ในตะกร้ากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเก็บไข่ไก่ เรามาชมตัวอ่อนของแมลงวันลาย ซึ่งเป็นอาหารเสริมของน้องไก่บ้านพรผู้สร้างกันก่อนนะคะ เรียนรู้กันเต็มที่แล้วก็ได้เวลามาเก็บไข่ไก่ในตะกร้าของแม่ไก่กันแล้วค่ะ เก็บไข่ไก่เสร็จแล้วก็ไปเก็บไข่เป็ดกันต่อเลยนะคะ เดินระวังระวังกันด้วยนะคะ เพราะน้องเป็ดของเราไข่ไม่เป็นที่เป็นทางค่ะ ได้ไข่เป็ดมาแล้วก็เอาไปวางไว้ ใส่ในภาชนะที่พี่ๆเตรียมเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ ได้กันคนละ 2-3 ฟองเลยค่ะ ดูจากท่าทางแล้วน้องๆคงจะสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ไข่เป็ดที่น้องๆเก็บมา มีสีที่ต่างกัน น้องๆรู้ไหมคะ ว่าอะไรทำให้สีของไข่เป็ดต่างกันได้แบบนี้ ไปรับฟังความรู้ที่วิทยากรกันเลยค่ะ เก็บไข่กันเสร็จแล้ว เราจะพาน้องๆไปชมการเลี้ยงแหนแดง ที่เลี้ยงเอาไว้สำหรับการเอาไปเป็นอาหารสัตว์ และการนำไปหมักเป็นปุ๋ยหมักด้วยนะคะ แหนแดงที่เห็นอยู่นี้เพาะเลี้ยงกันได้ง่ายๆ น้องๆสามารถเอากลับไปทำได้ที่บ้านด้วยนะคะ ช่วยลดต้นทุนในการทำเกษตรและเลี้ยงสัตว์ได้เยอะเลยค่ะ เราไปต่อกันดีกว่านะคะ เพราะฐานกิจกรรมต่อมา เราจะพาน้องๆไปชมสมุนไพรที่สามารถป้องกันยุงได้ค่ะนั่นก็คือต้นตะไคร้หอมนั่นเองนะคะ น้องๆลองดมกันดูค่ะ ว่ากลิ่นของตะไคร้หอมเป็นยังไงกันบ้าง ต้นไม้ชนิดต่อมา นั่นก็คือต้นอบเชยนะคะ อบเชยที่เอาไปใช้ทำอาหารนั่นแหละค่ะ น้องๆดูสนใจกันมากเลยทีเดียว พืชที่มีความสำคัญกับบ้านพรผู้สร้างอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือหญ้าแฝกค่ะ หญ้าแฝกจะช่วยยึดดินเอาไว้ไม่ให้พังทลายเป็นอีกหนึ่งในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยนะคะ เดินต่อมาอีกหน่อยก็จะพบกับการเลี้ยงปลาในนาข้าว น้องๆมารับอาหารปลา เอาไปให้น้องปลาในนากันได้เลยค่ะ ทุ่งนาของเราในตอนนี้กำลังเริ่มออกรวงแล้วนะคะ เวลาที่ลมพัดเอื่อยๆ ก็จะได้กลิ่นของน้ำนมข้าวคลุ้งไปทั่วเลยค่ะ ไปต่อกันที่ฐานต่อไปกันเลยนะคะ ฐานต่อมาเราจะพาน้องๆไปลอดซุ้มผัก ซึ่งเป็นซุ้มองุ่น ซุ้มบวบ และซุ้มน้ำเต้า ที่ปลูกเอาไว้เพื่อเป็นร่มเงาและเก็บผลผลิตทานค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ว่าผักของเรามีประโยชน์มากๆเลยล่ะค่ะ ข้างๆซุ้มผักของบ้านพรผู้สร้าง ก็ยังมีแปลงกระเจี๊ยบ ซึ่งเป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ซูดาน มีผลใหญ่ สีแดงสด เอาไปทำน้ำก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ น้องๆมาลองชิมกันดูนะคะ ว่ากระเจี๊ยบสดๆรสชาติเป็นยังไง ชิมกระเจี๊ยบเสร็จแล้วเราก็จะไปชิมมะนาวกันต่อค่ะ ขอบอกเลยว่ามะนาวของบ้านพรผู้สร้าง รสชาติไม่เหมือนที่ไหน น้องๆลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติที่ว่าจะเป็นยังไง ชิมผักกันไปเยอะแล้ว ได้เวลาไปเก็บผักบุ้ง เอาไปให้น้องกระต่ายกินกันแล้วค่ะ น้องๆสามารถเดินมาเก็บผักบุ้งที่แปลงผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้างได้เลยนะคะ พี่ๆของเรากำลังรอน้องๆอยู่เลยค่ะ ได้ผักบุ้งกันมาครบทุกคน ก็ถึงเวลาเดินทางไปหาน้องกระต่ายที่จุดเข้าชมกระต่ายบ้านพรผู้สร้างกันแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางแค่ไม่นาน ก็มาถึงจุดเข้าชมกระต่ายบ้านพรผู้สร้างแล้วนะคะ น้องๆเข้าไปให้อาหารน้องกระรอก นกแก้ว กระต่าย ไก่ขุนทวน เม่นแคระ หนูแกสบี้ และหนูขวัญกันได้เลยค่ะ เราไปชมบรรยากาศของน้องๆในจุดเข้าชมกระต่ายกันนะคะ เล่นสนุกกับสัตว์เล็กไปแล้ว ได้เวลาไปหาสัตว์ขนาดกลางกันแล้วค่ะ เราจะพาน้องๆไปยังเล้าแพะเพื่อให้อาหารน้องแพะกันนะคะ พี่ๆแจกหญ้าให้กับน้องๆคนละ1กำมือ เอาไปให้น้องแพะเลยค่ะ น้องแพะของบ้านพรผู้สร้าง น่ารักและใจดีมากๆเลยนะคะ ให้น้องๆได้สัมผัส จับและอุ้มกันด้วยล่ะค่ะ ถึงเวลาพักทานอาหารเบรกกันแล้วนะคะ ออกจากเล้าแพะแล้วไปล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปรับขนมเบรกที่พี่ๆของเราได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ได้เลยค่ะ ล้างมือกันเสร็จแล้วก็มายังจุดบริการได้เลยนะคะ อาหารเบรกของน้องๆในวันนี้ คือโดนัทจิ๋วโรยด้วยน้ำตาลและแยม ทานคู่กันกับน้ำอัญชันมะนาว หวานๆเปรี้ยวๆชื่นใจค่ะ น้องๆรับขนมมาแล้วก็เอาไปนั่งทานกันได้เลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเราได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้ให้น้องๆสำหรับการนั่งทานอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกลางตลาดบ้านพรผู้สร้าง หรือจะเป็นบริเวณรอบๆอาคารอเนกประสงค์ น้องๆก็สามารถไปนั่งรับประทานกันได้ตามสบายเลยนะคะ หลังจากที่น้องๆทานอาหารเบรกกันเสร็จแล้ว ก็นำภาชนะต่างๆ มาล้างทำความสะอาดที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเอง รวมทั้งฝึกวินัยให้กับน้องๆ ที่ฐานกิจกรรมนี้กันด้วยค่ะ หลังจากจบฐานกิจกรรมนี้แล้ว น้องๆสามารถไปเล่นผ่อนคลาย หรือจะเข้าเยี่ยมชมฐานกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเงินตราของโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างได้ด้วยนะคะเรามีอาหารมากมาย รวมทั้งของว่างต่างๆ ให้น้องๆ ได้เลือกทานกันเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ใกล้เวลาทำกิจกรรมต่อไปแล้ว รีบๆกันหน่อยนะคะ หลังจากหมดเวลาพักเบรก เราก็จะมาเริ่มกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ ฐานกิจกรรมต่อมาของน้องๆ ฐานแรกเราจะให้น้องๆ ได้ทำขนมครกแป้งโม่สูตรแบบฉบับของบ้านพรผู้สร้าง ที่บอกกันหมดไม่มีกั๊กเลยค่ะ ขนมครกแป้งโม่ในวันนี้ เราจะมาทำกันที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทย บ้านพรผู้สร้างนะคะ เมื่อน้องๆมาถึงพี่วิทยากรของเราก็จะอธิบายถึงวัตถุดิบต่างๆ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำขนมครกในวันนี้ให้กับน้องๆได้ฟังค่ะ หลังจากเข้าใจแล้วก็มาเริ่มลงมือปฏิบัติกันเลย เริ่มกันด้วยการโม่แป้งนะคะนำข้าวที่แช่น้ำเอามาโม่กับเครื่องโม่ เพื่อเปลี่ยนข้าวให้กลายเป็นแป้ง จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ลงไป แล้วโม่บดไปเรื่อยๆ ให้ผสมเข้ากันดีค่ะ ได้แป้งโม่มาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นกันต่อเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะให้น้องๆมาหั่นท็อปปิ้งที่จะนำไปโรยบนขนมครกของน้องๆค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ก็จะมีตั้งแต่มันม่วง ต้นหอม และข้าวโพด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เราสามารถนำไปโรยบนขนมได้ง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาใส่ภาชนะและปิดฝาพักเอาไว้เลยค่ะ หั่นผักเสร็จแล้วก็ไปขูดมะพร้าวเพื่อเอาไว้คั้นกะทิกันต่อเลยนะคะ วัตถุดิบต่างๆ พร้อมเรียบร้อยแล้วก็เอามาผสมกันได้เลยค่ะ ผสมกันเสร็จแล้วก็นำน้ำมันพืชและตุ้มมะพร้าวเอาไปเช็ดทำความสะอาดหลุมขนมครกก่อนที่เราจะเริ่มหยอดกันนะคะ ขนมครกจะแบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือส่วนของตัวและส่วนของหน้า ขั้นตอนแรกเราจะหยอดในส่วนของตัวก่อน รอให้ขนมเริ่มเซ็ตตัว เราก็จะหยอดส่วนของหน้าลงไปต่อ จากนั้นเราก็จะนำท็อปปิ้งที่เราหั่นไว้มาโรยด้านหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ทิ้งเอาไว้จนกว่าขนมจะสุก เพียงเท่านี้เราก็จะได้แคะขนมกันแล้วนะคะ น้องๆแต่ละคนตั้งใจกันมากๆเลยล่ะค่ะ ขนมครกในวันนี้จะต้องอร่อยแน่ๆเลย ปิดฝาทิ้งไว้เพียงไม่นาน ขนมของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ น้องๆหยิบอาวุธของตนเอง แคะขนมครกขึ้นมาพักเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ขนมครกของเรามีอุณหภูมิร้อนมากๆ ถ้าทานเข้าไปกันตอนนี้อาจจะเกิดอาการผุพองกันได้ค่ะ ทิ้งเอาไว้จนขนมเริ่มเย็นตัวลงแล้ว เราก็ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ รสชาติขนมที่น้องๆทำเป็นยังไงกันบ้าง คงจะอร่อยมากๆแน่เลยนะคะ แต่ละคนทานกันไม่พูดไม่จาเลยค่ะ ไหนๆเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยกันแล้ว มาเรียนรู้วิถีความเป็นไทยกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มตั้งแต่การตำข้าวเลยนะคะ ตำข้าวเสร็จแล้วก็นำข้าวที่ได้มาฝัดค่ะ ใช้เวลาไม่นานเราก็จะได้ข้าวสารออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ฐานกิจกรรมอีกหนึ่งฐานของน้องๆ นั่นก็คือการทำขนมปังชุบไข่ค่ะ อุปกรณ์และวัตถุดิบต่างๆ พี่ๆเตรียมเอาไว้ให้หมดแล้ว น้องๆมาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่นำขนมปังไปชุบกับไข่ ก็เอามานาบกับกระทะ ขั้นตอนนี้น้องๆจะต้องระมัดระวังและคอยพลิกตลอดนะคะ เพื่อให้ขนมของเราออกมาดีที่สุดค่ะ พี่เลี้ยงบ้านพรผู้สร้างก็ไม่ห่างจากน้องๆเลยนะคะ เพื่อให้น้องๆปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ น้องๆใช้เวลาทำกันไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูขนมปังชุบไข่ของน้องๆ หลังจากที่เราได้ขนมปังแบบนี้แล้ว ก็เอามาให้วิทยากรของเราโรยน้ำตาลและนมข้นหวาน เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับขนมของน้องๆ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปลองทานกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเมนูนี้จะถูกใจน้องๆกันหรือเปล่า มาถึงฐานกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วนะคะ ฐานกิจกรรมนี้เราจะมาทำกันที่อาคารนันทนาการบ้านพรผู้สร้าง และฐานกิจกรรมที่ว่านั่นก็คือการทำกังหันลมนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้พี่ๆเตรียมเอาไว้ให้ครบหมดแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่น้องๆได้รับอุปกรณ์ประจำตัวไปแล้ว ก็ได้เวลามาวาดรูประบายสีให้แผ่นกระดาษของน้องๆ เติมเต็มด้วยสีสันและจินตนาการของแต่ละคน เมื่อวาดรูประบายสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาประกอบให้กลายเป็นกังหันลม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่ลมพัดมากังหันลมของน้องๆ ก็จะหมุนติ้วๆแล้วนะคะ เอากังหันลมของเราออกไปวิ่งเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ได้เวลาพักทานอาหารเที่ยงกันแล้วค่ะ อาหารเที่ยงของน้องๆในวันนี้ นั่นก็คือข้าวมันไก่นะคะ น้องๆมารับเอาไปทานกันได้เลยค่ะ ข้าวมันไก่หอมๆ ทานคู่กันกับน้ำซุปอุ่นๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เรามีน้ำจิ้มที่ไม่เผ็ดมากให้กับน้องๆที่ชอบด้วยค่ะ หรือถ้าใครชอบทานเผ็ด พี่ๆก็มีพริกให้นะคะ เมื่อน้องๆได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็มานั่งรับประทานให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมนำภาชนะมายังฐานกิจกรรมด้วยนะคะ เพื่อฝึกวินัยและพึ่งพาตนเองได้เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ได้เวลาปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันแล้ว น้องๆมารวมตัวกันที่อาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง เพื่อปิดกิจกรรมกันเลยค่ะ
ในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านสวนสมบูรณ์นะคะ ในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมบูรณ์คณะครูนะคะ แล้วก็คณะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้รู้สึกนะคะยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่ ได้มาที่พรผู้สร้างนะคะ แล้วก็พี่ๆต้อนรับน่ารักมากตั้งแต่ลงรถมานะคะ ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ แล้วก็เตรียมฐานกิจกรรมต่างๆ ไว้ให้กับน้องๆเป็นอย่างดีนะคะทำให้นักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านสวนสมบูรณ์ได้มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการปลูกผักการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณนะคะ ทางพรผู้สร้างนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลยที่เตรียมการต้อนรับนะคะ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสวนสมบูรณ์เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ
พวกเราบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู และน้องๆ รวมถึงท่านผู้ปกครอง ที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนได้ดูแลน้องๆในวันนี้ค่ะ หากมีโอกาสก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมบ้านพรผู้สร้างกันได้เสมอนะคะ พี่ๆยินดีต้อนรับเลยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทัศนศึกษาดูงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่บ้านพรผู้สร้างก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจพรผู้สร้างของเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ